อ้าวสวัสดีครับ วันชัยเขยไทคอนสารพาลุยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม ฟาร์มเห็ดนะครับ วันนี้เราไปดูฟาร์มเห็ดกันครับ ของลุงเปลี่ยนนะครับลุงเปลี่ยนฟาร์มเห็ดนะครับ เดี๋ยวติดตามผมมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ ตอนนี้ผมได้พามาที่บ้านลุงเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็มาถึงฟาร์มเห็ดตอนนี้ ลุงเปลี่ยนไม่อยู่นะครับ ก็ลูกชายอยู่ที่บ้านนะน้องชื่ออะไรครับ
แอมครับ
น้องแอมนะครับ น้องแอมเป็นลูกชายคนเดียว
สองคน
สองคนไปไหนคน
อ๋ออีกคนไปทำงานครับ
อ๋อครับมีแกมีลูกชายอยู่สองคนนะครับ คนนึงก็ไปทำงานแล้วครับก็เหลืออยู่คนเดียววันนี้ก็ตอนนี้ก็มีเห็ดอยู่ที่บ้านนะครับเนี่ยฮะใส่ถุงไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเห็ดอะไรนางฟ้า
นางฟ้าภูฏาน
ภูฐานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดอกมัน ดูดอกเห็ดกันนะครับ ลองมาดูใกล้ๆครับ เห็นไหมฮะ นะครับ อันนี้อยู่หมู่บ้าน
นาบัว
นาบัวนะครับ หมู่บ้านนาบัว ตำบลดงบังเนาะครับอำเภอคอนสารนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับใครที่สนใจนะครับ อยาก มาเอาเห็ดไปรับประทานนะครับ ไปแปรรูปก็ได้นะครับ คุณจะทำเป็นเห็ดดองเห็ด เขาเรียกว่าอะไรอะ แหนมเห็ดนะครับ แล้วก็เอาไปทอดนะครับ ก็สามารถจะทำได้นะครับ บางคนก็ไปปรุงอาหารสดๆเลยก็ได้นะครับ อันนี้ นะครับนางฟ้าภูฐานนะครับ นะฮะ ดอกจะสวยแบบนี้นะครับ ปกตินางฟ้าดอกมันจะสีขาวเนาะ ใช่ไหมถ้าธรรมดาทั่วไป
ถ้าสีขาวเป็นฮังการี
อ๋อครับ
นางลมฮังการี
ถ้าสีขาวจะเป็นเห็ดฮังการีนะครับแต่ตัวนี้เป็นของภูฐาน
มันเป็นเห็ด นางรมเขา
อ๋อ นะฮะเห็นไหมดอกมันสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู โรงเพาะกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการทำอะไรยังไง เดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้พาพี่ไปหน่อย เราไปดูหน่อย เราจะพามาดูที่โรงเพาะเห็ดนะครับนี่ นะฮะตรงนี้เป็น โรงที่ใช้เพาะเห็ดนะครับ
เป็นเห็ดก้อนเก่า
อ๋อ
จะมีแต่ก้อนเสียเอามาเปิดเอง
อ๋อครับ
ก้อนของเราหลักๆจะเป็นการ ถ่ายก้อนออก ครับแล้วก็ก้อนเสีย
อืม
เหมือนแบบนี้ก็
ครับ
ถ้าก้อนที่ส่งลูกค้าไม่ได้ก็มาเปิดเอง
อ๋อคือปกติก็จะทำเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยส่งให้ลูกค้าเขาไปเพาะในโรงเพาะเอง
ใช่ ใช่ครับ
ครับแต่อันนี้ก็คือ บางใครเป็นก้อนที่เสียหรืออะไรเงี้ยไม่ดีเงี้ยก็จะเอามาเปิดเองใช้เองทำเองอยู่ที่บ้านนะครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ เฉลี่ยช่วงนี้ก็จะประมาณเดือนละหมื่นกว่าก้อนที่ส่งออกแต่ละเดือน
อ๋อครับ ส่งออกต่อเดือนก็ประมาณ10,000 กว่าก้อนนะครับต่อเดือนนะครับเป็นไงฮะรายได้โอเคไหมดีไหม
ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้นะครับโอเคเลยครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่า อย่างลุงเปลี่ยนแกก็อยู่ในกลุ่มเกษตรอินทรีย์คอนสารด้วยกันนะฮะก็ ใครที่ อยากจะรู้เกี่ยวกับการทำเห็ดทำอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถมาศึกษาได้ที่นี่นะครับก็มีวิธีการทำให้นะฮะมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราจะเอาออกไป รับประทานหรือไปจำหน่ายได้นะครับเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วรอสักพักมันจะโตกว่านี้หน่อยนะครับ นะฮะก็จะทำเป็นโรงเพาะแบบนี้นะครับอากาศก็จะออกชื้นๆหน่อยนะครับตรงนู้นเป็นอะไร
โรงพักก้อน
อ๋ออันนั้นเป็นอีกที่หนึ่งนะครับเราไปดูโรงพักก้อนนะครับ ตรงนี้ก็คือ เวลาเราทำก้อนเห็ดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาวางพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเป็นโรงพักนะครับ
รอส่งลูกค้า
ครับเห็นไหมฮะ อันนี้โอ๊ยโทษ อันนี้คือตัวที่ ทำเป็นก้อนไว้แล้วนะครับก็ ปิดปากถุงไว้อย่างนี้นะครับก็สำหรับรอส่งลูกค้าว่าลูกค้าคนไหนที่จะเอาไปเพาะต่อที่บ้านนะครับก็สามารถมาซื้อ ที่นี่ขายเท่าไหร่ถุง ก้อนละเท่าไหร่
7 บาทครับ
ก้อนละ7 บาทนะครับราคาเท่าๆกับอิฐนะฮะอิฐบล็อก <laughs> ครับนะฮะก้อนๆอย่างนี้นะครับเนี่ยเขาจะเขียนติดไว้เลยว่าอย่างนี้อันนี้คือนางฟ้า
อันนี้ วันที่หยอดเชื้อ
วันที่นะฮะเห็นไหมฮะจะมีระบุวันที่ไว้ว่าเริ่มทำตั้งแต่วันไหนใช่ไหมฮะครับผมแล้วก็พันธุ์อะไรนะฮะมันจะมีนางฟ้าภูฐานอะไรเงี้ยจะบอกติดไว้อยู่ที่ตรงนี้นะครับอันนี้มีคนออเดอร์ไว้ยัง
ออเดอร์ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นของอำเภอปากช่อง
โอ้
จังหวัดโคราชครับ
ส่งไปถึงโคราชนะครับ
ฝั่งนี้เป็นของ
ฮะ
ร้อยเอ็ด
อ๋อ
แล้วก็ยัง
อันนี้จองไว้แล้วส่งโคราชนะครับอีกฝั่งนี้จองไว้แล้วส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเห็นไหมครับโอ้เป็น
ใช่
สินค้าส่งออกไปต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่บ้านเราที่ชัยภูมิอย่างเดียวนะครับสามารถส่งออกต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับใครที่สนใจที่จะ ทำ เชื้อเห็ดทำเพาะเห็ดแบบนี้เป็นถุงแบบนี้ครับจงจำหน่ายนะครับก็หลายที่นะครับไม่ว่าจังหวัดไหนที่ใครสนใจเนี่ยนะครับเขาจะระบุวันที่ผลิตไว้ด้วยเรียบร้อยนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วนี่ เอาไปถึงโรงเพาะนี่อีกประมาณสักกี่วัน
ก็จะ
จะออกดอกได้
ปกติก็จะส่งก้อนเดินเต็ม เดินเต็มจะเป็นก้อนลักษณะแบบนี้ก็คือเดินให้สุดแต่อันนี้เป็นก้อนเสียที่เราคัดออก
อืม
ครับก้อนเดินเต็มก้น
ครับ อ๋อมันจะมีส่งก้อนที่มันเขาเรียกว่าเดินเชื้อเห็ดมันเดินเต็มถุง
ใช่ครับมันจะเดินเต็มถุงจะเป็นสีนี้หมดเลย
เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับมันจะเดินเต็มถุงเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้ครับมันจะเป็นเชื้อเห็ดเดินนะครับแต่มาเขาจะส่งแบบนี้ไปนะครับก็อีกสักพักหนึ่งมันก็จะออกดอกได้แล้วเนาะครับเนี่ยครับ
ใช่ แล้วแต่ลูกค้าถ้า ลูกค้าต้องการ ด่วนอย่างเงี้ยครับก็หยอดส่งก็มี
อืม อ๋อครับ
ครับอย่างหนองบัวแดงเนี่ยหยอดส่งแล้วเราก็ไปคัดก้อนเสียมาแล้วก็เอาก้อนดีไปเปลี่ยนให้ก็แบบเป็นการฝากพัก
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือถ้าใครต้องการไวต้องการด่วน
ครับประมาณนี้ ใช่ครับ
เราก็จะหยอดเชื้อเห็ดให้นะครับแล้วก็ให้เขาไปพักที่โรงพักของเขา
ใช่ครับ
ครับแล้วอันไหนที่มันไม่ดีมันเสียเราก็จะมาไปเปลี่ยนให้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะอันนี้คือการดูแลหลังการขายด้วยนะครับ
ถ้า ส่วนใหญ่แล้วถ้าประมาณเดินเดินได้ครึ่งหนึ่งประมาณนี้คือก้อนจะไม่มีเสียแล้ว
อืมครับผมเนี่ยฮะถ้าเดินปกตินะฮะนี่ตรงนี้ยังเดินได้ประมาณเกือบครึ่งแล้วครับมันเดินเชื้อมันเดินลงมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเสียน้อยละไม่เสียแล้วครับอันนี้จะดีมากๆนะครับ เนี่ยอันไหนที่มันเสียมันก็จะดำๆ
ครับ
ครับ
ระยะเวลาก้อนเดินเต็ม30 วัน
โอ้เดือนหนึ่งนะครับประมาณเดือนหนึ่งก้อนก็จะเดินเต็มก้อนหมดเลยครับ
35 วันก็เปิดได้
โอ้35 วันก็เปิดจุก
ครับ
ครับเปิดจุกให้มันเตรียมดอกมันจะออก
ครับ
ครับ ช่วงที่ไปพักไว้ในโรงเพาะแบบที่เราเพาะอย่างเงี้ยเราต้องรดน้ำอะไรไหม
ไม่ต้องลดครับ
ไม่ต้องรดเลย
ปล่อยไว้ที่ อุณหภูมิปกติ
อุณหภูมิอากาศปกติ
ครับ
ครับเห็นไหมฮะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับไม่ต้องไปรดน้ำพรวนดินเหมือนกับเราปลูกผักปลูกอะไรนะครับแล้วก็เอาไปวางไว้ในโรงเพาะแล้วให้อากาศอยู่ในอุณหภูมิปกตินะอุณหภูมิห้องปกตินะครับอันนี้ความชื้นความสัมผัสของอากาศในอากาศปกติก็จะทำให้เห็ดเจริญเติบโตแล้วก็งอกออกมาเป็นดอกเห็ดได้นะครับวันนี้นะครับยินดีมากๆเลยนะครับที่ได้น้องเข้ามาช่วยดูแลนะครับ ชื่อจริงชื่อ
ธีรศักดิ์เชื้อสามารถครับ
น้องธีรศักดิ์นะครับเชื้อสามารถนะครับก็วันนี้ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเห็ดนะครับที่เพาะในโรงของโรงเห็ดลุงเปลี่ยนนะครับที่เราสามารถที่จะเข้ามาชมกันได้ทุกคนนะครับวันนี้วันชัยเขยไทคอนสารนะครับพาลุยมาที่โรงเห็ดนะครับที่ตำบลดงบังของเรานะครับผู้ใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่น้อง ชื่อเล่นชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ชื่อแอมครับ
น้องแอมนะครับ น้องแอมได้นะครับที่เบอร์น้องแอม
063
063
670 0565
670 0565 นะครับสามารถติดต่อน้องแอมได้เลยหรือโทรมาที่ผมนะฮะวันชัยเขยไทคอนสารนะครับ 099-268-8886 นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ